ซินซิตี้
นี่ มันมันเล่นไงวะพี่
กดลงไปไง แล้วปกติพีคอยู่บ้านกับใครครับ
ผมอยู่บ้านกับ ครอบครัว
ทั้งบ้านเลยใช่ไหม
ไม่ไม่แต่เขาเด็กๆไปนอนคอนโดหมดแล้ว
อ๋อ ตอนนี้พีคเลยอยู่บ้านคนเดียวเลยใช่ไหม
ใช่อยู่กับน้ากับคุณแม่บ้านและหมาตัวหนึ่ง
ชีวิตในฝันผมเลยนะ มีบ้านหลังใหญ่อยู่คนเดียว มีสระว่ายน้ำ ทำ pool party
ว่างๆก็เนี่ยเรียกเพื่อนๆมาฮะ พี่ต้นน้ำมาได้นะใกล้ๆนี่
โอ้ยใกล้มากเลยฮะ
เอายัง
เอาเลย
ใช่หรอ ลองดูดิ
เพราะดีนะ
อันนี้มันต้องต่อลำโพงอ่ะ ต่อลำโพง ใช่ไหมครับเนี่ยไม่คิดกล่องไม่คิดหลับ
ฟังสบายจนผมง่วงนอนเลย เผลอหลับไปแล้ว
เออฟิน
แล้วมันเลือกเพลงไง
เราก็ต้องสุ่มเอา
สุ่มเอา
ใช่
โอ้ดีเนาะ ดึกๆนะพีก็รู้มาเต้นดิ
เนี่ยตอนนอนเนี่ยอย่างนี้เลย
ไป ไปไปดูกันอีก เดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้ยาวๆเดี๋ยวจะไม่ทำอะไร
อุ้ยชอบจังเลยอ่ะ
เฮ้ยดูดูสนุกอะตอน หอไอมีนตั้งเยอะหอไอมีนมีห้องเดียวอยู่เลย จะไปว่าเขาไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวห้องผมก็มีแค่นั้นแหละ
จริงเฮ้ยไม่ใช่
จริงอะไรล่ะ ชื่ออะไรนะ
หมา
เออ ชื่ออะไร
ถามดิ
ชื่ออะไรอ่ะ
อย่านะ
ถ้าตอบมาเนี่ยก็คือ ไปเลยนะ
ถ้าตอบมาวิ่งกันนะเออมันนั่งอยู่นะพี่
ชื่ออะไร สรุปชื่ออะไร
ชื่อโซฟี่
โซฟี่
ไม่ใช่ไอตัวนี้
พีคมันกัดกูพีคดูดิ
เฮ้ยนี่มันกัดจริงมันกัดกัดละ
กูล้อเล่น
พี่
อยากเล่นอยากเล่นว่าแต่อันนี้คือกัดจริงนะ
อันนี้เปิดแล้วนะ
เปิดดิ
กล้าปะ
กล้า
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 มันไม่กล้ามันไม่กล้า
ไม่กลัว
กล้าจริงปะ
จริงเอาออกมาดิ
ดูเดี๋ยวดูพีทดีกว่า
พี่กลัว มานี่มาหาพ่อหน่อยลูก
อย่านะอย่านะมันดุนะตัวเนี้ย
ได้ละได้ละ
พี่มึงเคยปล่อยออกมาบ้างไหมเนี่ย
ปล่อยปล่อย
เฮ้ยมันฉี่แตกมันฉี่
จริงเหรอ
มันฉี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ตื่นเต้น
มันฉี่
เออไปกันเถอะไปกัน
เฮ้ยฉี่แตก
พี่กลัว
โทฟี่ไปไปกับพี่
อันนี้นี่ห้องนี้เป็น ห้องเขาเรียกว่า living room
โอ้ย
ขอโทษครับ
มานี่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 
ระวังกล้อง
เอางี้เราไปเก็บดีกว่าพี่มาอุ้ย พี่พี่ พี่เนี่ย ใครเราเนี่ย พี่
พี่เข้าบ้าน
พี่มาเร็ว
เราเราต้องใช้เสียงข่มมันพี่เข้าบ้าน พี่เข้าบ้าน
พี่
สังเกตนะว่ามันมันไม่กล้ากับกูเห็นปะมันจะไม่กล้ากับกูเห็นปะ
ไปโทฟี่เข้ามาแล้ว
ให้พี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 มามา
พี่ไหม
ไป
พี่พี่
ไปเร็วเข้ามา
พี่พี่มานี่แล้ว
พี่เข้าบ้านนะ เก่งมาก
ไปแล้ว
แล้วฉี่ตอนนั้นไม่ไม่คิดอ่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้คือห้องอะไรนี่อันนี้
ห้องซ้อมดนตรี
ไม่ใช่ ใช่ป่ะ
อ๋อใช่เหรอ
อันนี้เล่นกีตาร์
โอ้ยมาดูกันมาดูข้างนอกก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องนี้ตีกลอง แล้วก็ไว้แค่แขกนอน
อ๋อก็คือ ห้องห้องนี้นะฮะถ้าแขกมานอนพี่จะมานอนเดี๋ยวพี่ก็จะตีกลองไปแล้วตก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 
ตีกลองปลุก เออ เราจะ
โอ้มีสระว่ายน้ำด้วย
อันนี้ของบ้านข้างๆพี่
สวัสดีครับ นี่แฟนพีคนะครับซ่อนไว้ที่บ้านใครเหรอ
เยี่ยมเลยหัวดูไม่เอา
ไอ้ของบ้านข้างๆใช่ไหม ไม่ใช่ ตอนนี้เราจะมีว่ายน้ำกันนะครับพี่เฮ้ยโทรศัพท์
นี่
โทรศัพท์กันน้ำด้วยเหรอ
ได้แล้วแหละ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
บรรยากาศดีมากเลยจาก ตรงนี้ไปก็จะเป็นสนามไดกอล์ฟ ใช่
ใช่วันนี้ปิดแล้ว ปกติเปิดให้เช่า
สุดยอด
ลองรถนะฮะ
ระวังรถ
รถ เอาไงกันต่อครับ
ไปหาห้อง
เปิดแอร์ป่ะร้อน
เปิดเปิดเปิด
อันนี้เป็นห้องต้องห้ามห้ามเข้า เพราะว่า
กีตาร์ตัวนี้
ไม่ใช่
สุดยอดเลยว่ะ
อันนั้นไม้ตีกลองไม้ตีกลอง
อยากได้มานานแล้วตัวนี้ เรียกได้ว่าอ c เซสซอรี่พร้อมจริงๆอุ๊ปส์
ทีมโพ
อะไรวะ เฮ้ย
น่ารัก
นี่คือรูปที่ถ่ายกับพ่อครับแล้วก็น้องชาย
เอาตัวไปไม่ถูกเลย
เฮ้ยคุณอย่าเล่นสิ
ชอบชอบขโมยของ โอ้พี่ด้านนี้คืออะไรอ่ะ
นี่คือ <laughs> ไม่ใช่เขาไม่เล่นอย่างนั้นเออไป
ทรานส์ฟอร์เมอร์นะอ๋อแงนแงนแงน
เนี่ย
แงนไอรอนแมน
ข้าวของจะพังแล้วเนี่ย
แงน เฮ้ยพี่อยากเล่นกีตาร์ไฟฟ้า
นี่คือ เอาวะ ทำไงวะ
ทำไงวะ
เรามาตั้งวงแนวนี้กันวะ
ได้เราตั้งวง
ไหนเริ่มตั้งวง
มันจะมีวงบน นะ
<laughs> จีบ
วงกลางแล้วก็วงล่างจีบขว้างจีบหงาย
นั่นเหรอเรียนมาเรียนมา
จีบปกหน้าจีบปกข้าง จีบปกหลัง จำได้เลยนะท่าที่มันเหมือนนารูโตะมาก
นี่พี่พี่เรียนหญิงล้วนมาฮะ
ไม่
อ่ะ โอ้ เฮ้ยเราต้องขอนี้ก่อนเอานี้ไป
เฮ้ยแจ็คแจ็คพังปะวะ
มันต้องฝั่งนู้นด้วย ใช่เหรอ
นั่นดิ
สุดยอดเลยว่ะ
แจ็คพัง อีกอันหนึงอยู่คอนโด อืมแจ็คพังเลยจริง
ไม่เป็นไร เรียกได้ว่าเจ้าของบ้านไม่ได้เตรียมพร้อมเลยนะของ
นี่เอาแจ็คกล้องมาเสียบ
แล้วจริงจริงปกติก็เล่นได้แต่พอพี่ต้นน้ำมาปุ๊บ
มันก็เลยพังเลยใช่ไหม
มันก็เลยพัง
ไอพีคมันถอดไป อันนี้เล่นได้ปะ อุ้ย
ได้ถ้าคุณอยากเล่น
มันติดอะไรวะ โอ้ยไม่
เอานะของของเริ่มพังจริงอะนะ
ไม่มีของพัง
ไอ้ทำอย่างนี้ดูดูอย่างนี้
ขอ
เฮ้ยเปิดขึ้นทำไมล่ะ
โทษ ขอโทษครับ โอ้โหข้ามไปเล่นไง
โอ้ยฉันร้อนเอ้ยโทษ
ร้อนนะ
เห็นปะ
พีคเสียงเพราะมากเลยว่ะเป็นตัวเนี้ย
ตึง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 เฮ้ยได้ว่ะ
สุดยอด มันเป็นอิเล็กโทรนเหรอ
มันคือเปียโนนี่แหละแต่ว่าต้องเสียบปลั๊ก
อ๋อ ดีจัง แล้วจะตีอะไรครับ ไหนพีคตีกลองโชว์หน่อยดิ
น้ำแม่งไหลว่ะ ตีกลองต้องห้องนู้นอ่ะ
ไป
อะไรนี้ติดไม่ได้อะ
มันไม่มาเนี่ยเออกองไฟฟ้าไม่สนุก
มันขี้เกียจตั้งนะ ก็เอาก็เอากีตาร์ไปได้ปะเอากีตาร์ตัวไหนเล่นได้ตัวนี้อ่ะ
เอาเอาแบบเอาแบบตัวมีมีสายคล้องอะ จะไม่ต้องนั่งเตียงนะ
ไม่ต้องไม่ต้องนั่งเตียง ชอบเลยนั่งบนเตียง
เฮ้ยนั่งหรือเปล่า เนี่ย แล้วเปิดแอร์ก็ไม่ได้ให้ใครอยู่เลย เปิดแอร์ทำไมเนี่ย
เปิดไว้ก่อน นี่เป็นรูปไอพีนะรูปปั้น statue
เปิดแม่งทุกห้องเลยนะ เฮ้ยแม่งเปิด
เอาแล้วเสียงทางบ้าน <laughs> ตอนนี้
เปิดอะไร เฮ้ยแป๊บนึง ไม่ไปเห็นห้องน้ำอ่ะ
ไม่เป็นไรห้องน้ำสะอาด
<laughs> ลองแล้ว มาเริ่ม ตั้งสายให้ด้วย
เอาเพลงอะไร
Whatever
Whatever
whatever you want
โอเค หาก่อน
นี่เป็นเวลากี่โมงครับไหนบอกหน่อยสิ
มาตั้งแต่ตีสามนะ จริงๆพี่หน้าหน้าบ้านจริงๆน่ากลัวมากในซอย
อีกงูมากเลย เนี่ย
กูแบบกูได้ยินกูได้ยินเสียงผู้หญิง
มืดไหม เฮ้ย
เข้ามา
เขาว่าไง
เข้ามา จริง
ป้าข้างบ้าน
ไม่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 ล้อเล่น
นี่ไงทีมงาน
ไม่จริงมันมันเคยมีเรื่องเล่าลักษณะในหมู่บ้าน
นะ <laughs> ต้องเล่าอ่ะ
มีบ้างมีบ้าง
มีมีมี
กลัวปะ
ไม่กลัว
งั้นคืนนี้เราเดี๋ยวออกไปเราไปล่าท้าผีกันต่อ
เอาเดี๋ยวได้
ได้ฮะ
มือถืออะไร
ตาเริ่มแข็งตาเริ่ม
<laughs> นอนคนเดียวนะ
นอนคนเดียวนะ
ไม่แค่ตอนนี้ตีกลอง
ไม่เมื่อกี้เข้ามาก็เห็นคนเดินในบ้านหลายคน
<laughs> มีสองคนพอแล้วสองคน
เอาเพลงอะไร
ต่างไหม
ดัง มันสามารถเบากว่านี้ได้ป่ะมันมีปุ่มเบาเสียงป่ะ
ได้ได้
เอาเพลงอะไรดีครับ พี่นพี่ปาร์ตี้ถามว่าเขาอยากฟังเพลงอะไรครับ
ต้นน้ำถามว่าอยากฟังเพลงอะไรจ๊ะ เขาบอกว่าเพลงต้นน้ำ
ฮะ
เป็นคนสุดท้ายที่ได้รู้ความจริงเรื่องที่ฉัน นั้นถูกเธอทิ้ง ที่เธอเข้าไป เธอและเขา แค่รู้นานเท่าไหร่ ฉันเลยเอาแน่นอนเธอที่กันตาตัวเอง ต้องเสียใจ โดยความรักแต่แค่ไหนต้องพร้อมหัวใจ เธอให้ไว้ แต่ทรมาน ที่ใจกล้าความรู้สึกว่าเขาเป็นไง ไม่เคยคิดมาสักนิดว่าชีวิตต้องมาพบสิ่งอะไรอย่างนี้ ไปไปดวงใจให้กับคนที่เขาต้องการ
เขาบอกว่าขอเพลงรักมือสอง
ร้อน
ร้อน
แอร์โคตรเย็นเลยโอเค
เอาพี่บีแอล
มีมี
มีแอร์มาเสียไม่เปิด แต่เราไปนั่งคุยกันที่เปิดแอร์
เอา
ร้อนไม่ไหว
อะไรอะไรว่าต่อกองไฟฟ้าดีกว่า
เดี๋ยวนั่งนั่งมีกีตาร์สองตัวไง
เออ ให้ห้าตัวเลย ร้อนมากนะไม่ได้หลอกคุณ
ร้อนเหมือนกัน ก็ร้อน
เหงื่อสาดเม็ดเลย
เอางี้เราเปิด
เมื่อกี้เขาบอกว่าเล่นเพลงอะไรก็ได้ต้นน้ำก็เล่นตามใจตัวเองอยู่ดีอ่ะ
อ่าอ่าจะขอเพลงอะไรล้างมือสองใช่ไหม
ได้
ซ้อมมาแล้ว
ห้องพี่
เอากีตาร์อีกตัว
นี่เป็นเสียงอีกตัวนึงผิดเรียงไว้
ทำไม
บ้านพีน่าอยู่มากเลย
จริงเหรออยู่ปะ
ได้ปะ
อ่าอยู่
หนี เดี๋ยวเราจะหนีไปพักร้อนที่บ้านพีสัก
เออ
จริงๆอ่ะ
สัปดาห์
เนี่ยทำคิสบอยได้เลยเนาะ
เออไม่ต้องไปไหนไกลเลยไปทำไมพัทยา
ได้ สองแสน ตอนหนึ่ง ไหนดิ
รอรอกีตาร์พี พี่มีคาโป้ป่ะ
มีพี่
ไม่เป็นไรไม่ใช่ถามไม่ใช่
มี
ก็คือบ้านพีนะครับเอาจริงบรรยากาศเหมือนรีสอร์ทอะไม่เหมือนบ้าน
จริงเหรอ
เออ
ชึบโอ้โหอยู่ดีกีตาร์ก็มา
พิเศษจริง
เอาปีกป่ะ
ไม่เอาผมเล่น พี่เล่นได้ป่ะ ตามมือสอง เคยฟังไหม
ได้
โอ้เสียงเพี้ยนเวอร์เราเล่นกันหนึ่งดิ
เอาแอปป่ะ เฮ้ย อันนี้เขียนป่ะ ทำอะไรกันในพวกนี้ แต่ทำให้มากดิ นักดนตรีตัวจริง
อันนี้มั่วปะเนี่ย
ฮะ
อันนี้คือปรับจูนเจ๊ไอ้
เป็นเป็น
เขาเรียนมา
เรียนดนตรี
เรียนอะไร
เรียนนิติ
เรียน
มันร้องไงวะ
สองรักฉันรักไม่ไหวเอาไม่ใช่เหรออันนี้ชื่อเพลงชื่ออะไรนะ
รักมือสองไม่ใช่สองรัก
อ๋อไม่สองรักเออ
เอาไป
โอ้ย
เจ็บใจต้องมาฟังเรื่องช้ำเธอบอกอยู่ประคองต้องมองเธอมีน้ำตา ไม่เป็นไรอย่าไปจำวันช้ำเริ่มใหม่ส่งใจมาอยู่ไม่ไกลตรงนี้ยังมีใครร้ายร้ายเป็นแค่ฝันรักร้าวเรื่องวันนั้น สุดท้ายก็ต้องผ่านไป ฝนซบตรงใจฉันรักษาใจที่ช้ำไม่ต้องกลัวอะไร
นี่ให้ ให้จิมนั่งเนี่ย
เสียใจที่เขาโยนทิ้งยินดีรับครอบครองเป็นรักมือสองก็อยากดูแล ใครเห็นเป็นดินช่างเขาแต่ในคืนมืดมิดคือดาวสำหรับฉัน เธอเป็นส่วนสำคัญของหัวใจ
ขอบคุณครับ โอมือ ครับ
โอ้โหทีมงานถึงกับง่วงกันทีเดียว
ใช่ป่ะที่จริงไม่ต้องทำอะไรแล้วคิดบอยคิดบอยไปนั่งเล่นกันหน้าร้านเลย เนี่ยเปิดตรงเนี้ยเรียกคนมา ขายขายบัตรคอนเสิร์ตแล้วก็นั่งอยู่อย่างนี้แหละ โอเคแล้วมีมีอะไรให้ไปดูอีกไหมในบ้านพี
บ้านพีคเหรอครับมีพีคนี่แหละน่าดูสุดแล้ว
เชื่อตั้งแต่เข้ามายังไม่เจอรูปใครแล้วรูปไอ้พีกอะตั้งแต่ทางปากทางเข้ายันตรงเนี้ย
ติดทำไมก็ไม่รู้งง
อ่ะพี่อยากเล่นเพลงอะไรไหมครับเราจะแจมเพลงพีคเลย
เอาเพลงที่พี่รู้จักเลยพี่
เดี๋ยวผมลองหาตอนคอนเสิร์ตดีกว่ามันจะ
แคนนอนอินดี
<laughs>
อันนี้คือเพลง
ตอนนี้เพลงอะไรเป็นกระแสอยู่
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้ นี่แหละ
นี่ไหมเพลงนี้ อีกครั้ง
อีกครั้ง
เคยฟังไหม
ของมาร์กเหรอ
รู้ได้ไง
ใช่ปะ
ใช่
ได้
มันต้อง drop อะแต่เราเสียงสูงไม่ต้อง
ไม่เป็นไรเราเล่นอันนี้เลย
drop
สูงกว่าเสียงก็
ลาไลฟ์หน่อย
ไลฟ์เสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ยอีกเพลงหนึ่ง
อีกเพลงหนึ่งให้อีกเพลง
เอ้ยให้เขาไปติดตามในนู้น
อ๋อถ้าอยากดูอีกเพลงก็ไปดูในนู้นเนาะเดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรดู
<laughs> นู้นไหน
คือในในนู้น
ในเพจ
เอ
เอ
อ่
อ
เพจอะไรอ่ะ
วันไหน
Kiss Boy วัน
ทุกวันเสาร์ครับ
เอ้
ทุกวันเสาร์ครับ
ย
สองทุ่ม
สองทุ่มฮะสองทุ่ม
อื ม
yes
ไป
bye.
เค